สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแยมอีกแล้วนะคะ อยากให้คู่รักทุกคู่นะคะ มาฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าเกิดกับแยมเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องบนเตียงนะคะ ก่อนหน้านี้แยมมีปัญหามากเลยละค่ะ แม้ว่าแฟนนะคะเสร็จไวนะคะ น้ำหลั่งเร็วนะคะ ไม่อึดไม่ทนเลยค่ะ น้องชายก็ไม่แข็งนะคะ มีพี่ๆที่เป็นพิตตี้บงพิตตี้บอยแบบนี้นะคะ แนะนำมาเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะแยมจะมาบอกเคล็ดลับสยบหลัวกันนะคะ นั่นคือตัวนี้นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายมาเวลตัวนี้นะคะแยมได้ลองให้แฟนทานแล้วนะคะ 1 เม็ดค่ะ แข็งอึดทนนานตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานไปเลยนะคะ เพราะตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากถั่งเช่านั่นเองค่ะ L-arginine นะคะ แล้วก็สารสกัดต่างๆที่ช่วยให้น้องชายอึดน้องชายทนนั่นเองนะคะ เรื่องบนเตียงมาเวลเอาอยู่ค่ะ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ เห็นผลแน่นอนค่ะ ตัวนี้ปลอดภัยมีอย.แน่นอนค่ะ ตั้งแต่มาเจอกับตัวนี้นะคะ มาเวลตัวนี้นะคะ เรื่องบนเตียงไม่มีขาดเลยละค่ะ ทานไปแล้วไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวนะคะ Happy Ending นะคะ มีเรื่องทะเลาะกันนิดหน่อย ขึ้นเตียงเลยจ้า ทานแล้วอึดทนนานแน่นอนนะคะ ต่อรอบ 2 รอบ 3 ได้สบายมากเลยละค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องบนเตียงแบบแยมนะคะ หาซื้อไปลองทานได้เลยนะคะด่วนๆเลยนะคะ เรื่องบนเตียงจะไม่ใช่เรื่องปัญหาให้ทะเลาะกันอีกแล้วนะคะฝากด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายมาเวลตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ